ที่เคยทำนะคะจะจำน่าจะ
เจริญธรรมค่ะคุณผู้ชมคะ 5 ธันวาคมของทุกปีชาวกองทัพธรรมจะมีการตั้งโรงบุญเพื่อที่จะถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
อาจจะคลาดเคลื่อนหรือไม่คลาดเคลื่อนก็ไม่แน่ใจนะคะ อยู่ที่ประมาณสัก 5 กิโลถึง 7 กิโล ถั่วงอกกิโลหนึ่งนะคะ ถ้าเราเพาะดีๆเนี่ยค่ะ มันจะอยู่ที่ประมาณเนี้ยค่ะ
ซึ่งทำมาอย่างต่อเนื่องจนถึงปีนี้เป็นปีที่
ประมาณ5 กิโล
30 แล้วช่วงแรกเรียกกันว่าโรงทานแต่ต่อมาได้เปลี่ยนมาเป็นโรงบุญเดี๋ยววันนี้เราจะได้รู้กันนะคะว่าโรงบุญนั้นคืออะไรแล้วทำบุญแบบไหนถึงจะได้ถวายเป็นพระราชกุศลค่ะ
คือ 1 เม็ดกิโลแห้งใช่ไหมคะ เพาะแล้วอาจ คือได้ประมาณสัก 5 กิโลเนี่ยไม่น่าจะต่ำกว่านี้นะคะ ถ้าเราเพาะแล้วรู้วิธีการทำดีๆเนี่ยพี่น้องทำได้เยี่ยมมากนะคะ เคยเห็นเขาปลูกถั่วงอก
หลายท่านก็คงคุ้นกับคำว่าโรงทานหรือโรงเจที่มีผู้มาแจกอาหารแล้วเราก็รับเอาบางทีฟังแล้วเราก็เหมือนคนที่น่าสงสารอดอยากยากจนแต่ก็ยังมีอีกโรงหนึ่งค่ะที่เป็นการทำบุญร่วมกันระหว่างผู้ให้กับผู้รับเราเรียกว่าโรงบุญ โรงบุญคือสถานทำบุญเป็นศูนย์รวมของการมาเสียสละและเป็นการทำบุญให้ถึงจิตวิญญาณ
ในการเสียสละ มันต้องมีทั้งผู้ให้และผู้รับ บุญนั้นจึงจะสมบูรณ์เนาะ เพราะฉะนั้นผู้ให้เราเป็นผู้ให้ผู้เสียสละจริงๆคนที่มารับเราเนี่ยเขาก็เสียสละเหมือนกันนะเขาเสียสละทั้งแรงกายเสียสละทั้งเวลา แล้วก็เขาเสียสละกับการที่บางคนเนี่ยการที่จะมาเอาของใครเนี่ยบางทีมันก็มีอัตตามานะนะแต่ก็การที่เขาเสียสละเวลามาแล้วก็มันทำให้บุญเราพร้อมและสมบูรณ์ยิ่งขึ้น
ทุกคนก็ ระลึกถึงศีลนะเป็นเบื้องต้นที่จะมาเข้าสู่ในการภาคปฏิบัติในโรงบุญ ที่จะเป็นบุญจริงๆก็คือให้ตรงศีลข้อ1ข้อ2ข้อ3ข้อ4ยันถึงข้อ5ในการที่จะมาทำงานก็จะให้ทำงานในการที่เขาเรียกว่าสัมมาอาชีวะ ในการเลี้ยงชีพสัมมากัมมันตะ การงานที่ชอบตรงจุดนี้จะไม่ผิดศีลผิดธรรม ก็คือการที่มาทำโดยไม่มีเนื้อสัตว์ ศีลข้อ1ตรงจุดนี้ศีลข้อ1ก็เอามีดนี้ มาหั่นผัก หั่นกระเทียม ปอกกระเทียมเด็ดผักพวกนี้นี่คือเราไม่ไปเบียดเบียนเนื้อสัตว์ มาทำอาหารแล้วก็ให้ผู้ที่มารับอาหารนี้กิน แล้วก็จะเป็นการเสียสละที่ตรงศีลตรงธรรม ก็คือไม่ไปเบียดเบียนไม่ไปลักชีวิตลูกเมียเขามาเป็นสิ่งที่หวงแหนหรือล่วงเกินสิ่งที่เขารักเขาหวงศีลข้อ3ศีลข้อ4เราก็ไม่ต้องไปพูดโกหกว่าเราไม่ไปเบียดเบียนอะไร ชีวิตเขามาเป็นอาหารเราไม่ต้องไปโกหกตนเองแล้วก็โกหกคนอื่นแล้วก็เราก็ไม่มึนเมาในรส เนื้อสัตว์ตรงจุดนี้นี่ก็ตรงกับ ศีลในการที่มาทำบุญเป็นโรงบุญของการถวายให้กับในหลวงคือตัวเราก็เจริญ กิตติศัพท์ที่เราทำไปนี้ก็จะถึง ในหลวงคือคุณงามความดีที่เราทำถวายทุกๆปี 5 ธันวา
ลักษณะพิเศษของโรงบุญก็คือการแจกอาหารมังสวิรัติการไม่รับบริจาคเงินผู้ให้ไหว้ผู้รับและเมื่อผู้รับรับประทานอาหารเสร็จแล้วก็ล้างจานด้วยตัวเองค่ะการทำโรงบุญของชาวกองทัพธรรมนั้นเป็นการทำบุญร่วมกันระหว่างผู้ให้กับผู้รับถ้าหากว่าไม่มีผู้รับชาวกองทัพธรรมก็คงจะไม่ได้สั่งสมบุญเรื่องนี้ก็ขอเชิญค่ะพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่ได้ยินเสียงนี้แล้วถ้าหากว่าท่านนั้นได้อยู่ใกล้บริเวณที่ทางกองทัพธรรมนั้นได้ตั้งโรงบุญก็ขอเชิญท่านมาร่วมรับประทานอาหารมังสวิรัติเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พ่อหลวงของเราร่วมกันค่ะ